เงินเข้าสามกลุ่มวันจันทร์ที่สิบกรกฎาคมนี้ กลุ่มที่หนึ่งเบี้ยผู้สูงอายุหกร้อยถึง หนึ่งพัน บาทตามเกณฑ์อายุ อายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีได้หกร้อยบาท อายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีได้เจ็ดร้อยบาท อายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีได้แปดร้อยบาท และอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปได้ หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็ยังคงจ่ายให้ในอัตราเดิมนะครับ เรียกว่าอัตราแบบขั้นบันไดตามเกณฑ์อายุ ส่วนรัฐบาลใหม่จะมีการปรับเพิ่มหรือไม่อย่างไรก็ต้องรอลุ้นกันนับจากนี้นะครับสำหรับรัฐบาลใหม่จะเป็นพรรคไหนเป็นแกนนำรัฐบาลนะครับ ก็หลายพรรคก็มีนโยบายในเรื่องของการปรับขึ้นเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับ ก็ต้องมาจับตามาลุ้นกันว่าจะมีการปรับเพิ่มให้หรือไม่เมื่อไหร่อย่างไรสำหรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับ แต่ณวันนี้ยังจ่ายให้ในอัตราเดิม หกร้อยถึงหนึ่งพัน บาทตามเกณฑ์อายุ กลุ่มที่สองก็คือผู้พิการนะครับ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน บาท ผู้พิการที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีได้ หนึ่งพัน บาท ผู้พิการที่อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปได้ แปดร้อย บาท และกลุ่มที่สามนะครับ เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดถึงอายุ หก ขวบในครอบครัวรายได้น้อย หกร้อย บาทต่อเด็ก หนึ่ง คนนะครับ ก็ยังคงจ่ายให้อย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีเด็กที่ได้รับเงินในส่วนนี้เนี่ยประมาณ สอง ล้านคนนะครับ แล้วก็มีการ ขึ้นลงนะครับ อย่างต่อเนื่อง เนื่องจากว่าถ้าเด็กที่เคยได้รับอยู่แล้วเนี่ยพออายุ หก ขวบเต็มเลย หก ขวบเต็มไปแล้ว ก็จะไม่ได้รับแล้วนะครับ ส่วนเด็กที่เกิดขึ้นใหม่ก็ผู้ปกครองก็ต้องพาเด็กไปลงทะเบียนนะครับ และดูว่าเข้าเกณฑ์เป็นเด็กในครอบครัวรายได้น้อยหรือเปล่านะครับ ซึ่งหลักเกณฑ์ก็คือเด็กอาศัยอยู่จริงกับใคร ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ผู้ปกครอง ลุงป้าน้าอา ปู่ย่าตายาย แล้วก็ดูว่า บ้านครัวเรือนที่เด็กอาศัยอยู่จริงนั้น มีรายได้เฉลี่ยต่อคนต่อปีเท่าไหร่ ซึ่งหลักเกณฑ์ในการตรวจสอบก็คือต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปี เพราะฉะนั้นก็ฝากแจ้งกันไว้ว่าบ้านไหนที่มีเด็กเล็กนะครับ ตั้งแต่แรกเกิดถึงอายุ หก ขวบ และยังไม่เคยไปลงทะเบียนนะครับ เพื่อขอรับเงินอุดหนุนเด็กเดือนละ หกร้อย บาท ก็สามารถไปลงทะเบียนได้นะครับ คือเด็กอายุ หนึ่ง ขวบ สอง ขวบ สาม ขวบ สี่ ขวบ ห้า ขวบได้หมด คือถ้ายังไม่เกิน หก ขวบ และยังไม่เคยลงทะเบียน สามารถไปลงทะเบียนได้ เพื่อเข้ารับ การตรวจสอบและถ้าผ่านเกณฑ์ก็จะได้รับเดือนละหกร้อยบาทไปจนถึงเด็กอายุหกขวบเต็มนะครับก็สามารถไปลงทะเบียนได้ที่เทศบาลหรือว่าอบต.ในพื้นที่ที่เด็กอาศัยอยู่จริงนะครับอยู่จริงกับผู้ปกครองคนไหนก็ไปแจ้งลงทะเบียนที่พื้นที่นั้นไม่จำเป็นต้องตรงกับทะเบียนบ้านของเด็กก็ได้ เน้นว่าเด็กอาศัยอยู่จริงกับใครในพื้นที่เทศบาลอบต.ไหนก็ไปลงทะเบียนที่นั่นหรือว่าถ้าอยู่กรุงเทพก็ไปลงทะเบียนที่สำนักงานเขตนะครับและเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาก็จะตรวจสอบข้อมูลว่าเข้าหลักเกณฑ์หรือเปล่าอาจจะใช้เวลาในการตรวจสอบสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนนะครับก็จะมีการแจ้งผลถ้าผ่านเกณฑ์ท่านก็จะได้รับเงินนับหนึ่งตั้งแต่เดือนที่ไปลงทะเบียน อย่างสมมติถ้าไปลงทะเบียนเดือนกรกฎาคมนี้เนี่ย อาจจะประกาศผลในช่วงเดือนตุลาคม แต่ถ้าเกิดผ่านเกณฑ์ท่านก็จะได้รับเงินหกร้อยบาทนับตั้งแต่เดือนกรกฎาคมนี้ไปเลยก็จะได้ทบย้อนหลังนะครับเดือนละหกร้อยบาทก็คูณไปได้ไปจนถึงเด็กอายุหกขวบเต็มนะครับยังไง ติดขัดข้อมูลอะไรยังไงไม่เข้าใจก็สามารถไปสอบถามเบื้องต้นได้ที่เทศบาลอบต.หรือว่าสำนักงานเขตในกรุงเทพหรือว่าอยู่พัทยาก็ไปที่ศาลาว่าการเมืองพัทยาหรือว่าจะไปสอบถามที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในแต่ละจังหวัดก็ได้นะครับก็ไปสอบถามได้หมดสำหรับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดในครอบครัวรายได้น้อยนะครับนี่คือสามกลุ่มที่เงินโอนเข้าบัญชีวันจันทร์ที่สิบกรกฎาคมสองห้าหกหกนี้ครับ